สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาวัลย์ แก้วหาดีค่ะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สามนะคะ ค่ะเดี๋ยวอ่า ค่ะคุณแม่อ่า คุณแม่ชื่ออะไรคะ ค่ะนามสกุลอะไรคะ ค่ะวันนี้นะคะขออนุญาตอ่าตรวจร่างกายคุณแม่หลังคลอดนะคะค่ะอ่าคุณแม่คลอดลูกคนที่เท่าไหร่แล้วนะคะ คนแรกใช่ไหมคะค่ะเคยมีประวัติการแท้งไหมคะไม่มีใช่ไหมคะค่ะตั้งครรภ์คนแรกนะคะคุณแม่ค่ะ ค่ะคุณแม่คลอดลูกเมื่อตอนอ่าเก้าโมงเมื่อเช้าใช่ไหมคะค่ะปกติดีนะคะไม่มีปัญหาในการคลอดนะคะอ่าคุณแม่มีก่อนที่จะตั้งครรภ์นะคะคุณแม่มีปัญหาเรื่องซีดไหมคะ มีการอ่าแข็งตัวของเลือดไหมคะ ไม่มีนะคะขออนุญาตตรวจร่างกายคุณแม่นะคะ ค่ะขออนุญาตตรวจอ่าตานะคะคุณแม่มองบนนะคะ ค่ะ ไม่มีภาวะซีดนะคะคุณแม่ ค่ะ ค่ะคุณแม่ดูอ่อนเพลียอยู่นะคะ ค่ะขออนุญาตตรวจหัวนมนะคะตรวจอ่าเต้านมของคุณแม่หน่อยนะคะขออนุญาตนะคะคุณแม่ ค่ะแล้วก็จะดูอ่าเต้านมนะคะดูเต้านมคุณแม่นะคะลานนมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่าตรวจนมเบียนะคะว่ามีการไหลดีของน้ำนมหรือไม่นะคะ อ๋อโอเคค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ค่ะปกติแล้วนะคะหัวนมนะคะก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึงอ่าหนึ่งเซนติเมตรนะคะของคุณแม่นะคะวัดได้ ศูนย์จุดหก นะคะเดี๋ยวอ่าอ่าค่อนข้างที่จะสั้นนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่นะคะ อ่าบีบนะคะ เพื่อที่จะให้อ่าน้องเนี่ยสามารถดูดนมได้นะคะ ขออนุญาตวัดอ่าความดันอ่าคุณแม่นะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้นะคะค่ะค่ะความดันของคุณแม่นะคะปกติดีนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เจ็ดสิบสี่นะคะ ค่ะเพานะคะอยู่ที่แปดสิบแปดครั้งนะคะแล้วก็ อาร์ อาร์ นะคะอยู่ที่ยี่สิบค่ะอ่าแล้วก็เทมนะคะอยู่ที่สามสิบแปดค่ะซึ่งการอ่าหลังคลอดนะคะสามารถมีไข้ได้ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะอ่าสามสิบแปดองศาก็ถือว่าปกตินะคะคุณแม่ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตรวจกระเพาะปัสสาวะของคุณแม่หน่อยนะคะ คุณแม่มีปัสสาวะที่โป่งตึงนะคะ หลังจากคลอดมาคุณแม่ได้ปัสสาวะบ้างหรือยังคะ ยังใช่ไหมคะ ให้คุณแม่นะคะ ปัสสาวะนะคะ อ่า หกถึง ปัสสาวะหลังคลอดนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ให้ปัสสาวะในระหว่างนี้นะคะ ค่ะ จะได้ไม่เป็นการกดเบียดของมดลูกนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ปัสสาวะนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นการอ่าขอดูมดลูกของคุณแม่นะคะ ค่ะ ขออนุญาตคลึงมดลูกนะคะ คลึงมดลูกให้กลมแข็งนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ มดลูกของเราจะเข้าอู่ดีนะคะ อ่า อยู่ที่ สิบ วันนะคะ คุณแม่ค่ะ ให้คุณแม่นะคะ คลึงทุกๆวันนะคะ ถ้ากลมแข็งดีแล้วก็ อ่า เว้นระยะในการคลึงนะคะ คุณแม่ ค่ะ ขออนุญาตตรวจ อ่า ท้องนะคะ คุณแม่ อ่า มีภาวะท้องผูกไหมคะ ท้องอืดไหมคะ อุจจาระแล้วหรือยังคะ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจนะคะ ค่ะ บาวซาวของคุณแม่นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ ไม่มีท้องอืด ไม่มีท้องผูกนะคะ ค่ะ ขออนุญาตดู อ่า อวัยวะเพศของคุณแม่นะคะ ขออนุญาตนะคะคุณแม่ อวัย อวัยวะเพศของคุณแม่นะคะ อ่า ชิดเข้ากันดีนะคะ ไม่มีรอยแยกแตกกันนะคะ แล้วก็ไม่มีเลือดตกนะคะ ไม่บวมนะคะ ไม่มีห้อเลือดค่ะ แล้วก็ไม่มีสารคัดหลั่งนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำคุณแม่นะคะ อ่า ก่อนกะ อ่า หลังจากที่ทำธุระธุระส่วนตัวเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณแม่นะคะ เช็ดอวัยวะเพศให้สะอาดนะคะ ป้องกันการติดเชื้อนะคะ คุณแม่ ค่ะ การที่ อ่า ฝีเย็บนะคะ เราสามารถที่จะประเมินของ รี แดป Score ได้นะคะ ค่ะ คุณแม่ อ่า หลังจากเข้ามาเนี่ย คุณแม่ อ่า ใส่ผ้าอนามัยไปแล้วกี่ผืนคะ อ๋อ หนึ่งผืนใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ค่ะ คุณแม่ อ่า ช่วงนี้คุณแม่มีภาวะเศร้าอะไรไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีภาวะเศร้านะคะ ขอ อ่า แนะนำนะคะ ให้ อ่า มีสามีแล้วก็ครอบครัวมามีส่วนร่วมในการดูแลนะคะ คุณแม่ ค่ะ เดี๋ยว อ่า คุณแม่ดูสดชื่นนะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะขอ อ่า ส่งเสริมสัมพันธภาพระหว่างแม่กับลูกนะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะให้อ่าลูกเนี่ยไปนอนอยู่หน้าอกของคุณแม่นะคะ จะได้เป็นการสร้างสัมพันธภาพนะคะ แล้วก็อ่า skin to skin นะคะ โอเค อ่าคุณแม่สามารถที่จะอุ้มน้องนะคะเข้าเต้านะคะโอบกอดได้เรื่อยๆเลยนะคะ โอเค ค่ะขออนุญาตสอบถามคุณแม่นะคะ คุณแม่มีความเชื่อเรื่องการอ่าหลังคลอดเนี่ยต้องอยู่ไฟหรือว่ากินน้ำสมุนไพรอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาตรวจร่างกายของ baby นะคะ ค่ะ baby นะคะปกติน้ำหนักนะคะจะอยู่ที่สอง สองพันห้าร้อย กรัมถึง สี่พัน กรัมนะคะ แล้วก็ความยาวเนี่ย สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ค่ะ แล้วก็จะดูรอบๆลักษณะของ baby นะคะ เขาจะดูไขนะคะขนอ่อนนะคะ ก็มีตามปกตินะคะ ค่ะ แล้วก็อ่าดูว่ามีผื่นไหมนะคะ มีรอยแดงหรือไม่นะคะ แล้วก็จะดูอ่าศีรษะนะคะ ศีรษะของของน้องนะคะ ว่ามี molting หรือเปล่า การเกยกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็มี caput succedaneum นะคะ ก็คืออ่าเป็นก้อนน้ำนะคะ ก้อนเลือดนะคะ ค่ะเนาะไม่มีนะคะ ค่ะ แล้วก็อ่าดู fontanelle นะคะว่าอ่าของน้องเนี่ยเป็นยังไงนะคะอ่าก็จะมีการปิดอยู่ที่หน้าปีครึ่งหลังครึ่งปีหรือว่าอ่าสองถึงเอ้ยหกถึงสิบสอง week นะคะ ก็จะปิดนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูใบหน้าของของ baby นะคะว่ามี facial palsy หรือเปล่านะคะอ่ะขออภัยค่ะ facial palsy นะคะ ก็คือการอัมพาตของใบหน้านะคะว่ามีมุมปากตกไหมนะคะ มีพยาธิของข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่านะคะ ก็ไม่มีนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาดูตานะคะ ดูการอักเสบของเยื่อบุตานะคะ มีขี้ตาหรือเปล่านะคะ ก็จะมาดูหูนะคะว่าหูเนี่ยปกติแล้วคนเรานะคะ หูก็จะตรงกับปลายตาใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะในเคสนี้ก็ปกติดีนะคะ ค่ะ ในกรณีที่ก็จะมีเด็กที่หูนะคะต่ำลงมานะคะ เขาก็จะเรียกว่า low set ear นะคะ จะก็จะเจอในเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาดูปากนะคะ ว่ามีอ่าปากแหว่งเพดานโหว่หรือไม่นะคะ ค่ะ ก็ดูลิ้นนะคะว่ามีฝ้าขาวไหมนะคะ ดูในลำคอนะว่ามีอ่าเม็ดสีขาวๆเหมือนไข่มุกหรือไม่นะคะ ก็จะมาดูคอนะคะ ค่ะไม่มี web neck นะคะ หรือว่าคอเป็นผีเสื้อนะคะ แล้วก็จะมาดูทรวงอกของน้องนะคะ ว่าอ่ามี retraction หรือเปล่านะคะ เวลาหายใจเนาะค่ะ แล้วก็จะมาดูท้องนะคะว่ามีการบวมไหมนะคะ ดูอวัยวะเพศนะคะ ก็จะเป็นเพศชายค่ะ ก็จะมีมีอัณฑะนะคะไม่บวมนะคะ ปกติดีนะคะ ดูแขนขานะคะ ดูดูเท้านะคะว่ามีเท้าปุกหรือไม่นะคะ เท้าแปรหรือไม่นะคะ ค่ะก็จะมาดูอ่าสันหลังของน้องนะคะอ่าว่าเป็นยังไงนะคะ มีคดโค้งหรือว่ายังไงหรือไม่นะคะค่ะ ก็ไม่มีอ่า spina bifida นะคะ ค่ะแล้วก็มาดูอ่า reflex ของน้องนะคะ น้องก็สามารถอ่างอแขนได้กำแขนได้กำมือได้นะคะ